นั่งหน้ากระจกแล้วเว้าผู้เดียว คันแม่นอยากอายก็ลองเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดคลิปเบิ่ง ถ้าเฮาบ่พอใจเฮาก็ลบออก เหมือนจะอาทิตย์หนึ่ง เหมือนจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แล้วนะ <laughs> เหมือนจะอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ อย่าลืมเอาหน้าออกมาให้ AI เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เน้นสตรีมหน่อยนะคะ เน้นสตรีม โทรศัพท์เครื่องใหม่นะวะ พ่อใหญ่ว่า อา จัดไป จัดไป ค่ะ อยากกินหยังพ่อใหญ่ก็ ลาวก็หาให้กินอยู่ ก็เลยมีแรงขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ โทรศัพท์เครื่องใหม่นะวะ พ่อใหญ่ว่า อา จัดไป จัดไป ค่ะ ปานว่าเฮาได้ไปนำหมู่พุ้นล่ะพี่น้อง ปานว่าเฮาได้กินนำหมู่พุ้นล่ะ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าเป็น รู้ว่าเป็นเรา เป็นเราจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ เอามายืนยันตัวตนนะคะ ก็เลยเป็นมาก เป็นมาก หรือว่าสิเป็นไข้หวัดใหญ่ ก็บ่รู้หม่องนี้ นาทีรับชมก็ 60,000 นาที เน้นสตรีม เน้นสตรีม สู้ๆ กันไป สู้ๆ กันไป ก็คือเฮานั่งอยู่หน้ากระจกล่ะพี่น้อง นั่ง หมู่มาก็คุยกับหมู่ปกติธรรมดาล่ะ หมู่ถามอีหยังก็ตอบไป แค่นี้ ความดันต่ำต้องกินแบบนี้นะคะ วันละแก้ว อย่ากินเยอะ กินเป็นยานะคะ จั่งใดเฮาก็เล่นตามหั้น ถ้าบ่เล่นตามกฎตามเกณฑ์มันก็ต้องยาก เพราะว่ามันต้องมาแก้ไขอีกทีหลัง มันยุ่งยาก สู้ๆ กันไป สู้ๆ กันไป ก็คือเฮานั่งอยู่หน้ากระจกล่ะพี่น้อง นั่งว่าเป็น รู้ว่าเป็นเรา เป็นเราจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ เอามายืนยันตัวตนนะคะ มีแรงมาเรื่อยๆ กินมา 3 มื้อแล้ว เพราะว่ามันอาการตั้งแต่ไข้มา มันอาการหนัก ก็เลยลองมากิน บอกมาว่าให้เอาหน้าออกมาให้เพิ่น ให้ AI เบิ่งแหน่ว่าซั่น ว่าเฮาบ่ต้องอายเขาดอก สู่ผู้สู่คนล่ะพี่น้อง เอาหน้ามาคุยกับหมู่ ให้หมู่ได้เห็น ให้ AI ได้เห็น อายดอก เพราะว่าโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เฮา เว้าก็เว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียว อย่าอายนะลูกนะ ไม่อายนะ ต้องเอาหน้าออกมาให้ AI ดูนะจ๊ะ ถึงจะผ่านนะคะ ไอเป็นอาทิตย์ บ่สบายเป็นอาทิตย์ แต่มื้อนี้ไคแน่แล้ว ซักผ้าได้แล้ว ซักผ้าได้แล้ว ค่อย บ่จำเป็นต้องอายเลย อายเฮ็ดหยัง หมู่นำกัน คุยกันสนุกสนาน สวนเสเฮฮา ทำต่อไปนะคะ ทำต่อไป จะไม่ยอมขาดทุนฟรีๆ <laughs> ไม่ยอมขาดทุนฟรีๆ ไม่ใช่ความดันสูงนะคะ ความดันต่ำ กินแก้วเดียว กินเยอะไม่ได้ กินเยอะ แก้วเล็ก แก้วเล็ก ขอกินเป็นยานะคะ วันนี้ขนาดได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วโทรศัพท์นะ เครื่องเก่าไปบ่เป็น เล่นแล้วก็ค้าง เล่นแล้วก็ค้าง ขอพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่ อย่าลืมเอาหน้าออกมาให้ AI เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เน้นสตรีมหน่อยนะคะ เน้น บ่มีฮอดแฮงสิยกมือยกหยัง แค่บางเทื่อก็กดหัวใจให้ซื่อๆ บ่ได้ตอบเพิ่น แต่ว่ามามื้อนี้ก็ไคแน่แล้วล่ะ ไคกว่าซุมื้อที่ผ่านมา เล่นไปเรื่อยๆ คันบ่เล่นก็คิดฮอดหมู่ มีหมู่นี่กัน เวลาเป็นไข้เป็นหนาวมาก็มีแฮงตั๊วหมู่ ไปซีเรียสกับมันหลาย ปวดหัว ไมเกรน คือข่อยบ่ แม่นแหละเนาะ มีหมู่ก็มีความสุขตั๊ว สิมาหายกลางคันมันบ่แม่น มันบ่แม่นจ้า มันบ่แม่น เฮาเฮ็ดมาแล้วเฮาก็ต้องสู้ต่อไป เอาหน้ามายืนยันให้ AI เห็น ให้ AI เห็นว่าหน้าเฮานี่ล่ะ ทุกวันทักทายกันประจำ มันก็ดีตั๊ว มีหยังมันก็ดีหมดตั๊ว คันมีหมู่ มีเพื่อนที่น่ารัก เข้าใจ มันเมื่อย แน่นจุกอก เจ็บท้อง เป็นทุกที ปวดหัวคือหัวสิแตก จักบ่รู้ว่าเป็นแนวใด หมอใหม่ให้ยามากินก็คือจั่งไคแน่ แต่ว่าบ่ฮู้จักดีหมอใด อย่าอายนะลูกนะ ไม่อายนะ ต้องเอาหน้าออกมาให้ AI ดูนะจ๊ะ ถึงจะผ่านนะคะ ห้ามอาย ทำไปเรื่อยๆ ถ้าคันอายก็ลองอัดคลิปเบิ่ง ถ้าเฮาบ่พอใจเฮาก็ลบ ลองอัดไปหลายๆ คลิปเบิ่ง ลองเว้าไป สวัสดีเพื่อนรอบห้องทุกคนนะคะ สวัสดีขอให้ปังๆทุกๆคน ขอให้ปังๆประสบความสำเร็จทุกๆคนนะจ๊ะเพื่อนๆ บ่สู้ก็บ่ได้ ต้องสู้ สู้ๆไปนะคะ สู้ไปนะคะ ทุกๆคน เพื่อนทุกๆคน บ่สู้ก็บ่ได้ ต้องสู้ สู้ๆไปนะคะ สู้ไปนะคะ ทุกๆคน เพื่อนทุกๆคน ให้เขาไปบักหลายแล้ว สู้ตั๊ว สู้ต่อซะตั๊ว แม่นบ่ พี่น้องก็เลยขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนรอบห้องทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วนนะคะ ขอบคุณมากๆ เฮาบ่ต้องอาย คันอายเฮาสิไปบ่ฮอดว่าซั่น <laughs> พยายามเอาหน้าออกมาแหน่เด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน ลูกหลานสู่ผู้สู่คน นี่ได้กินนั่นได้กินนี่ ได้ไปเที่ยวหั่นได้ไปเที่ยวนี่ ก็เห็นนำหมู่หมด ก็ดีตั๊วล่ะ อย่าลืมเอาหน้าออกมาให้ AI เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เน้นสตรีมหน่อยนะคะ เน้น ขอบคุณเพื่อนรอบห้องทุกคนนะคะ ยายอ้วนก็สิได้เวลากินยา แล้วก็สิกินข้าวแล้วเด้อ ต้องมาหาเพื่อนเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อน ได้เว้ากันซุมื้อซุมื้อก็บ่เหงา ได้คุยกัน ได้คุยนั่น ยายก็จักสิฮอดมื้อใด คุยนี่ ถามไถ่กันนั่นกันนี่ หมู่ได้ไปไสมาไสเนี่ย เฮาก็เห็นอิหยังหมด อย่าลืมเด้อ ผู้ใดอยากประสบความสำเร็จ อย่าลืมเอาหน้าออกมาให้เขาดูนะคะ ไม่ต้องอายนะ กินแต่เวลาอาการบ่ค่อยดีปานใดก็เลยมากิน พอมันสิได้หายแหน่นะพี่น้อง มาฟ้าวไปซะ <laughs> คนแก่ไม่ไหวนะคะ คนแก่สู้โรคไม่ไหว มาลงค่าเน็ตเดือนหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆ เป็นพัน 899 บาทนะ ก็มากินนะคะ มันยุ่งยาก เล่นแบบตามกฎตามเกณฑ์เขาไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำยาวๆ เบิ่งเว้าอยู่ผู้เดียว แค่เว้ากับกระจกนั่นแหละ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ต้องเอาหน้ามายืนยันให้เขาดู เขาก็สิลดให้ซุมื้อซุมื้อแหละ มีแต่ลดกับลด <laughs> เป็นหมื่นก็เหลือเป็นพัน นี่ได้กินนั่นได้กินนี่ ได้ไปเที่ยวหั่นได้ไปเที่ยวนี่ ก็เห็นนำหมู่หมด ก็ดีตั๊วล่ะ จักสิฮอดเวลาใดดอกยายอ้วนน่ะนะ <laughs> บ่ฮอดนำหมู่ง่ายดอก ก็แต่ว่าให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจเจ้าของเล่นไปเรื่อยๆ คือเฮ็ดงานล่ะพี่น้อง เริ่มมีแรงขึ้นมาแน่ล่ะ หาแนวมาบำหลอกบำรุง ให้เจ้าของมีแฮง ต้องมาหาเพื่อนเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อน ได้เว้ากันซุมื้อซุมื้อก็บ่เหงา ได้คุยกัน ได้คุยนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ฮอดนี่ เฮาขาดทุนเด้ เฮาไปบ่ฮอด เฮาขาดทุนเด้ ทำต่อไปนะคะ ทำต่อไป จะไม่ยอมขาด